สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID ไลน์ 092-834-2835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนก็โทรเบอร์นี้เลยครับ ID ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกเลยนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็โทรมาได้เลยนะครับ นะครับ รายการแรกจะเป็น น้ำบัตรนะครับพี่เป็นน้ำบัตรนะพี่เรามีล็อกเก็ตหลวงพ่อนะครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ด้านหลังมีตาวัดนะพี่เก่ามากเลยครับ ดูครับ เป็นน้ำบัตรของหลวงพ่อกวยนะพี่ผมเอา500 บาทนะครับ เอา500 บาทพี่ สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น ตะกรุดนะพี่เป็นตะกรุดทองคำนะพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ ดูครับ ดูครับเป็นตะกรุดทองคำนะพี่ดูนะครับ สวยพี่ดูนะครับเก่ามากเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับ อันนี้ขนาด แขวนคอได้นะพี่เลี่ยมแขวนคอโชว์ได้เลยนะพี่ดูนะครับเก่ามากเลยครับ ดูนะครับผมเอา 1,900 บาทพี่ผมเอา 1,900 บาทนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ผมเอา 1,900นะพี่เป็น ตะกรุดทองคำนะพี่ได้มา2ดอกนะพี่อันนี้จะเป็น อันยาวนะพี่เป็นอันยาวประมาณกี่นิ้วประมาณสัก 6-7 นิ้วพี่ประมาณ 6-7 นิ้วนะครับดูนะครับ จะมีรอยขาดตรงนี้หน่อยนะพี่ดูนะครับ เป็นกระตุดทองคำนะพี่เป็น นะพี่เป็นตะกรุดทองคำนะพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยครับดูนะครับ ดูครับเก่าๆเลยครับ ผมเอา2,500พี่ผมเอา 2,500 บาทนะครับ 2,500นะพี่อันเล็ก 1,900 บาทนะครับเป็นกระตุดหลวงปู่เอี่ยมทั้ง2อันเลยนะครับพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อกวยนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับปี04นะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับหูห่วงปิ้นๆเลยครับดูครับหูห่วงปิ้นๆเลยครับ ดูครับตรงนี้มีขีดนะครับดูครับพี่ ดูครับขีดเนื้อเกินครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูหน้าตาครับ คมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยครับดูนะครับ วอแหวนมีเนื้อเกินนะพี่ที่วอแหวนมีเนื้อเกินกงห่วงเหมือนมีปิงขอบกงสโลโอปิ้นลงมานะพี่ขอบกงสโลโอปิ้นลงมาพี่ดูครับ สวยพี่สวยเดิมพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่สวยมากเลยครับรายการนี้ผมเอา 600พี่ดูนะมีตัวตัดระวังเขาหลวงพ่อนะพี่เอา600บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อทวดนะพี่เหรียญหลวงพ่อทวดนะพี่ปี2500นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ดูนะครับดูเส้นกล้ามเป็นมัดๆเลยพี่เส้นกล้ามเป็นมัดๆเลยครับดูนะครับ สวยเดิมพี่เป็นเหรียญเลื่อนปี08นะครับเป็นเหรียญเลื่อนปี08นะครับองค์นี้แกะมาจากเลี่ยมทองนะพี่แกะมาจากเลี่ยมทองนะพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูนะครับ พี่ดูที่งวงช้างพี่จะมีเส้นขีดนะพี่ ดูครับเห็นไหมพี่คมชัดพี่มีเส้นขีดครับดูหน้าผากพี่ดูครับ คมชัดเลยพี่ดูครับเห็นไหมพี่ ผมจะดูยากหน่อยพี่มันกรอบมันสะท้อนนะครับ ดูครับสวยพี่สวยดูเส้นกล้ามเป็นมัดๆนะครับดูครับเป็นเนื้อกระไหลทองพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่ ดูครับสวยมากพี่ ดูนะครับ ดูครับ สวยมากเลยครับพี่ดูครับเป็นเหรียญเลื่อนปี08นะครับเป็นเหรียญเลื่อนปี08ดูด้านหลังจะเป็นปู่ทิมนะครับดูครับหน้าตาเป็นธรรมชาติพี่เหมือนท่านมีชีวิตเลยครับ สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา600บาทนะครับพี่600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อคูณนะเป็นหลวงพ่อคูณนะพี่อันนี้เป็นรุ่น2ปี17นะครับรุ่น2ปี17นะครับดูครับสวยเดิมพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูครับที่ออ่างมีขีดเห็นไหมพี่ออ่างมีขีดนะครับดูครับมีจานครับมีจานครับดูหน้าตาคมชัดเลยครับดูครับ ดูครับ ดูพี่ต่อโค้ดชัดเจนพี่ต่อโค้ดชัดเจนเลยครับดูครับ ดูพี่บล็อกเล็ก5แตกนะครับบล็อกเล็ก5แตกครับสวยพี่ ดูครับสวยเดิมเลยครับพี่ดูครับสวยเดิมเลยครับ ดูครับขอบนะครับ รายการนี้เอา600บาทนะครับ600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ ปกนะพี่เป็นเหรียญปก8รอบนะพี่ครบ8รอบนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับต่อโค้ดด้วยพี่ต่อโค้ดด้วยพี่เห็นไหมครับพี่ สวยพี่สวยเดิมพี่ดูครับดูครับ สวยเดิมเลยพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับเป็นเหรียญปกหลวงปู่ทิมนะครับ ดูครับด้านหลังเขียนว่าหลวงปู่ทิมไตรมาส18นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญไตรมาสนะพี่เหรียญไตรมาสนะครับดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ รายการนี้ผมเอา600บาทนะครับ600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อโสธรนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่ผมดูน่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับ ปีพศ2460นะครับพศ2460นะครับ ดูครับเป็นเหรียญเสมานะพี่หลวงพ่อโสธรครับรุ่นแรกนะครับ ดูครับเก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยพี่รายการนี้ผมเอา900บาทนะครับ900บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น จอบนะพี่เป็นเหรียญจอบนะครับดูครับ นะครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับเหรียญจอบหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับ นะครับ หู มีรอยเชื่อมนะพี่หูมีรอยเชื่อมนะพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ดูครับจะมีรอยเชื่อมปิงอยู่นะครับ ดูครับเป็น เหรียญจอบหลวงพ่อไปรุ่นแรกครับพศ2478นะครับสวยๆพี่ดูครับเป็นรอยประกบนะพี่หล่อประกบ2ชั้นนะพี่ผมเอา600บาทนะครับ600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตานะครับจัมโบ้2ครับพี่เป็นพระปิดตาจัมโบ้2พี่มีฝังตะกรุดอยู่ด้วยนะพี่สวยพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูครับ ดูนิ้วพี่คมชัดพี่คมชัดเลยครับดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยพี่ดูด้านหลังนะครับ ดูครับ ดูครับตัวหนังสือคมชัดมากพี่ดูนะครับตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับ เป็น หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีจัมโบ้2นะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมพี่ นี่พี่เจ้าของเขาวางไว้อย่างเงี้ยพี่ฝุ่นมันจะเกาะด้านหน้าไปด้านหลังใช่ไหมไม่มีฝุ่นนะมีแต่มีไม่เยอะนะครับ ดูนะครับผมเอา เท่าไหร่เดี๋ยวไป600บาทพี่600บาทรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เบี้ยแก้นะพี่เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะพี่ดูนะครับเก่าๆเลยครับดูนะครับ เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะพี่เก่าๆแบบนี้เลยครับพี่สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยครับดูนะครับ ดูพี่เก่าๆเลยครับดูครับ ดูครับถากเชือกลงรักเก่าๆพี่เขย่ามีเสียงนะพี่ มีเสียงมันน้ำวิ่งอยู่ในนี้เลยพี่ ผมเอา600พี่เอา600บาทนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้น่าจะเป็นพระกุทางอยุธยาพี่ดูครับเป็นเนื้อสำริดนะพี่เดี๋ยวพี่ได้มาแบบนี้พี่ ดูพี่เหมือนพระยอดธงเลยครับพี่ถอดได้นะพี่ดูครับ ดูพี่นะได้มาแบบนี้เลยพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับเป็นพระกุทางอยุธยาพี่ดูครับ ดูครับ สวยพี่สวยเลยครับพี่ดูครับเก่ามากครับดูครับ ดูครับพี่ได้มาแบบนี้เลยพี่ได้มาแบบนี้เลยครับ ผมเอา600พี่เอา600บาทนะพี่เขาไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะพี่ ยังไม่ได้ดูเลยพี่วันนี้กลับมาช้าพี่เลย ยังไม่ดูเนื้อหาเลยพี่ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยๆเดิมๆเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะพี่เนื้อทองแดงนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะปี2585นะไอ้2485นะพี่ ดูครับเนื้อหาเก่าๆเลยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจงปี2485นะพี่เอา ไป500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ นั่งพานนะพี่เป็นเหรียญนั่งพานนะพี่ฉลองอายุครบ8รอบปี18นะครับเป็นเหรียญนั่งพาน8รอบนะพี่ปี18นะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ต่อโค้ดตัวทอด้วยพี่ต่อโค้ดตัวทอด้วยนะครับพี่ ดูครับสวยพี่สวยเป็นเนื้อทองแดงพี่เนื้อทองแดง สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ วัดละหารไร่เป็นบล็อกจิกด้วยนะพี่เป็นบล็อกจิกด้วยครับสวยๆเดิมๆพี่รายการนี้ผมเอา600บาทพี่เอา600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระกิ่งนะพี่เป็นพระกิ่งก้นถ้วยนะพี่เป็นพระ กิ่งก้นถ้วยนะพี่สวยๆพี่กิ่งดังนะพี่ โอ้ดังมากเลยพี่ดังมากเลยพี่ ดูครับเป็นพระกิ่งก้นถ้วยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ตอกโค้ดด้วยพี่ต่อโค้ดด้วยพี่ดูครับต่อโค้ดเม็ดงาด้วยครับ ดูครับสวยพี่สวยเดิมเลยครับดูครับเป็นพิมพ์แต่งนะพี่พิมพ์แต่งนะพี่ดูครับสวยเดิมพี่ผมเอา600บาทนะครับ600บาทนะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตานะพี่อันนี้น่าเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับน่าจะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับสวยๆเดิมๆเก่าๆเลยครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆเก่าๆแบบนี้พี่ดูนะครับเก่าๆเลยครับ ดูนะครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับ รายการนี้ผมเอา500พี่เอา500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระสังกัจจายนะพี่เป็นพระสังกัจจายนะพี่หลวงปู่ทิมนะครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเป็นพระสังกัจจายหลวงปู่ทิมนะพี่ดูนะครับตอกโค้ดตัวนะด้วยพี่ต่อโค้ดตัวนะด้วยพี่สวยๆเดิมๆพี่รายการนี้เอา500บาทพี่เอา500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อโสธรนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปี09พี่ดูครับลงยาเขียวเหนียวซับนะพี่ลงยาเขียวเหนียวซับเก่ามากพี่ดูนะครับ เก่ามากพี่น่าจะเป็นเนื้อเงินหรือเปล่านะพี่ ดูครับ ดูครับลงยาเขียวเหนียวซับพ.ศ. 2509พี่ดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรพี่เลี่ยมไม่ใช่ทองนะพี่เป็นเขาเรียกอะไร เหมือนทองชุบอะพี่เหมือนทองชุบนะพี่สวยเลยพี่ สวยเลยนะครับผมเอา600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อคูณครับรุ่นสร้างบารมีปี19ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี19นะพี่ดูครับ ดูครับรุ่นสร้างบารมีครับปี2519พี่ดูครับ ดูครับเลข2กับเลข8มีขีดเห็นไหมพี่แล้วมีเส้นขีดมีครับดูครับมีจานนะพี่มีจานหน้าหลังนะครับมีจานหน้าหลังเลยครับสวยเดิมพี่ดูครับดูขอบตัดครับ สวยเดิมมากพี่ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ดูครับหน้าตาคมชัดเลยครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมครับ ดูครับ ดูครับ ดูครับต่อโค้ดชัดเจนพี่แล้วมีขีดเหนือเกินตรงนี้ครับตรงนี้ครับ ดูครับสวยพี่สวยเลยนะครับรายการนี้ผมเอา600 บาทพี่เอาไป600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระปิดตาพี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่จีนนะพี่เป็นพระปิดตาพิมพ์แข้งหมอนนะครับ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากพี่ดูครับเนื้อโคตรเก่าดูครับไอ้กลมๆนี่น่าจะเป็นขี้แมงสาบหรือเปล่าพี่ดูครับ เก่ามากพี่ดูครับดูครับไม่รู้ว่าเป็นขี้อะไรหรือไข่อะไรนะพี่ดูครับกลมๆเล็กๆเนี่ยพี่ ดูครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูครับเป็นพระปิดตานะพี่หลวงปู่จีนพิมพ์แข้งหมอนนะครับผมเอา500 บาทพอพี่เอาไป500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์แหวกม่านนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์แหวกม่านนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับเป็นพระ สมเด็จพิมพ์แหวกม่านนะพี่ของหลวงพ่อกวยนะพี่ของหลวงพ่อกวยปี15นะครับ ผมเอา500 บาทนะพี่เป็นเนื้อดินนะพี่เป็นเนื้อดินนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณครับหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนนะพี่หลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนครับดูนะครับ เก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ หลวงปู่รอดนะพี่วัดวังน้ำวนนะพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับเก่าๆพี่เก่าๆเลยครับผมเอา500 บาทนะครับ500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นพระพรหมนะพี่เป็นพระพรหมสามหน้านะพี่นะครับหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับเลี่ยมกรอบไว้อย่างดีที่พี่เจ้าของเขาเลี่ยมกรอบถากเชือกไว้อย่างดีเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะพี่ต่อโค้ดนี้พี่เป็นพิมพ์ตัดช่อพี่พิมพ์ตัดช่อพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับเก่าๆเลยครับรายการนี้เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญปกนะครับพี่เหรียญปกเล็กนะพี่หรือว่าปกจ้อยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญปกนะพี่ดูครับดูหูขีดด้วยพี่ดูครับหูขีดด้วยครับพี่เป็น เนื้อกระไหลทองนะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่ดูครับนะครับเป็นปกนะพี่ปี17นะครับหลวงปู่ทิมปี17นะพี่โอ้ยโดดท่านโดดนะครับ ดูขอบนะพี่ดูขอบครับผมเอา เอาไป500พี่เอาไป500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะพี่เป็นหลวงพ่อทวดครับครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูครับอันนี้ปี05พี่หน้าอาปาเช่นะครับปี05หน้าอาปาเช่พิมพ์แข้งขีดนะครับดูครับพิมพ์แข้งขีดนะครับ ดูครับสวยพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับเป็นหลวงพ่อทวดนะครับปี05พี่ดูครับดูครับ หน้าอาปาเช่ครับพิมพ์แข้งขีดนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับเก่าๆเลยครับผมเอา600พี่เอา600นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระกุวัดพับนะพี่พิมพ์หันข้างนะพี่พิมพ์หันข้างนะพี่ดูครับ ดูครับ บางคนเขาเรียกอะไรพิมพ์วันทาเสมาหรืออะไรเนี่ยพี่เก่ามากพี่ดูครับโคตรเก่าบอกได้เลยว่าโคตรเก่านะครับ ดูครับเนื้อแตกรายงานเลยนะพี่ดูครับ ดูครับขึ้นคราบขึ้นไข่เต็มเลยนะพี่ดูครับคราบแป้งคราบเต้าหู้นะครับ ผมเอา500พอพี่เอา500นะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตาพี่เป็นพระปิดตาพนมรุ้งนะพี่ของหลวงปู่ทิมนะครับเป็นพระปิดตาพนมรุ้งของหลวงปู่ทิมนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูครับ ดูครับ เป็นพระปิดตาพนมรุ้งนะพี่ของหลวงปู่ทิมนะพี่ผมเอา500พี่ดูครับต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะพี่ต่อโค้ดตรงนี้นะพี่เอา500พอนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ หลวงพ่อกวยนะพี่จะเป็นเหรียญ หลังหนุมานปี21ครับเหรียญหลังหนุมานปี21พี่ดูครับ จะมีเส้นแตกตรงนี้พี่ ระหว่างสอเสือสระอีแล้วดูพื้นเหรียญจะมีเส้นขนแมวเต็มเลยพี่ดูครับดูครับตรงนี้ก็จะมีเส้นขีดเห็นไหมครับ สวยพี่ดูตัวตัดพี่ตัวตัดจะมีตัวตัดนี้พี่ดูครับเห็นไหมตาเปล่าเห็นเลยพี่ตาเปล่าเห็นเลยครับตัวตัดนะครับสวยพี่สวยเลยครับดูครับ ดูครับ เป็นเนื้อปากก้าพี่เนื้อปากก้านะพี่ ดูครับจะมีเม็ดผดแล้วมีขีดคมๆเลยครับ นะครับแล้วมีเส้นตรงนี้พี่เส้นขนแมววิ่งขึ้นเต็มเลยพี่เห็นไหมครับ นะครับ สวยเลยพี่สวยเลยครับแล้วมีเนื้อเกินตรงนี้พี่จะมีเนื้อเกินตรงนี้พี่เหมือนเขี้ยวงูเห็นไหมคมๆเลยนะครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับรายการนี้ผมเอา600พี่เอา600บาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตาพี่เป็นพระปิดตา พิมพ์หลังแบบนะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์หลังแบบนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เป็นพระปิดตาพิมพ์หลังแบบนะครับ ดูครับมีปิดทองด้วยพี่ดูครับมีปิดทองด้วยครับ ดูครับสวยพี่เก่ามากเลยครับดูครับเก่ามากเลยครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบเก่าๆเลยครับผมเอา600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อปี้นะครับพี่เป็นเหรียญขวัญถุงนะพี่หลวงพ่อปี้นะพี่ด้านหลังจะเขียนว่า เหรียญขวัญถุงนะพี่ดูครับ ดูครับ เหรียญขวัญถุงมหาโภคทรัพย์นะพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ออกปี04นะครับ ดูครับออกปี04นะพี่ดูครับสวยพี่สวยเดิมนะครับพี่หน้าตาคมชัดพี่ดูครับเป็นเนื้ออัปปาก้าพี่เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับผมเอา อะไรเอาไป600พี่เอาไป600นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อเงินนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นพระพิจิตรนะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสกครับปี4243นะครับ4243ดูครับตอก2โค้ดพี่เนื้อทองแดงนะพี่จะตอก2โค้ด นิยมกว่าเนื้อกระไหลทองนะพี่ดูครับตอกโค้ดโตนะแล้วก็มีโค้ด พระพิจิตรนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดนะครับดูครับ ดูครับพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับผมเอา500พี่เอา500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นจอบนะพี่เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะพี่จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับจะมีเส้นขนแมวเห็นไหมพี่ใต้ซอกแขนในซอกแขนนะพี่สองข้างเลยจะมีเส้นขนแมวนะครับ แล้วจะมีเหมือนเนื้อเกินนะพี่พี่ที่บ่านะที่ไหล่นะที่ไหล่จีวรนะพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูครับเป็นเนื้อกระไหลทองสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ สวยมากพี่ดูครับที่เลข5มีขีดด้วยเห็นไหมครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับเป็นจอบเล็กนะพี่บอกได้เลยว่าสวยแชมป์นะพี่ผมเอา ไป500พอพี่เอาไป500นะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินอีกหนึ่งรายการพี่อันนี้เป็นอัมบาก้านะครับเนื้ออัมบาก้านะครับคอแอลนิยมสุดของปี15เลยนะครับ ดูครับ กิ่งดังฟังชัดพี่กิ่งดังฟังชัดเลยนะครับ ดูครับ เห็นไหมพี่คอแอลลึกๆเลยพี่ดูครับ สวยพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมดูครับดูหน้าตาพี่ตาท่านจะเป็น2ชั้นแล้วก็มีเหมือนหัวตาเหมือนขี้ตาพี่ ดูครับแล้วมีรอยตะไบแขนนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับเป็นบล็อกประกบนะพี่บล็อกหน้าจะใหญ่กว่าบล็อกหลังนะพี่บล็อกหน้าจะใหญ่กว่าบล็อกหลังนะพี่ดูครับสระอิจะเหมือนลูกศรธนูนะครับสระอิจะเหมือนลูกศรธนูนะครับ ต่อโค้ด1415พี่ต่อโค้ด1415นะครับ สวยๆเดิมๆพี่รายการนี้ผมเอา800บาทนะครับ800บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่อันนี้ลงยาพี่ลงยาลายธงชาติพี่ดูครับตอก มีจานนะพี่มีจานนะพี่เห็นไหมครับ ดูครับ มีจานนะเป็น เหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างพี่เอาไป600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สวงพี่เหรียญหลวงปู่สวงพี่ดูครับสวยๆเดิมพี่มีจานด้วยพี่เหรียญนี้มีจานนะครับ ดูครับ เป็นรุ่นหนึ่งนะพี่เทวดาเล่นดินนะพี่เก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยครับดูครับ รับรุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดินนะพี่ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับผมเอา500พี่500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เหรียญ หลวงพ่อสว่างนะพี่วัดทับพุทราพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ รุ่นแรกนะพี่รุ่นแรกนะครับรุ่นปลอดภัยนะพี่ดูครับหน้าตาคมชัดนะครับ ที่หูมีเส้นขีดเห็นไหมพี่ที่หูมีเส้นขีดองค์สัตว์โอก็มีขีดนะครับปอปลามีขีดเห็นไหมพี่เขาเรียกว่าบล็อกปอแตกใช่ไหมพี่ดูครับปอปลามีขีดเนื้อปากก้านะครับ เป็นเนื้อปากก้าพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ รุ่นปลอดภัยปี10ครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยครับ รายการนี้ผมเอาไป500พอพี่500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการสุดท้ายพี่รายการนี้จะเป็นล็อกเก็ตนะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับด้านหลังจะเป็นสิงแบบนี้พี่เป็นกระดาษหนังไก่นะพี่เป็นกระดาษหนังไก่นะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่เดี๋ยวผมตีกล้องให้ชมนะพี่ดูครับ เห็นไหมพี่โดนแสงจะแวบๆแวบๆเลยพี่ดูครับ ดูครับ อันนี้น่าจะออกปี15นะพี่ปี15นะพี่สวยๆเดิมๆพี่รายการนี้ผมเอา เท่าไหร่ดี เอาไป400พอพี่เอาไป400บาทนะครับ หมดแล้วนะครับพี่ท่านใดนะครับสนใจรายการไหนโทรเบอร์นี้เลยครับ 092-834-2835 นะครับหรือทัก ID Line 0928342835 นะครับสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับผม